นี่คือประเทศที่อดีตเป็นศัตรูของสหรัฐ และตอนนี้กลายเป็นมิตรที่มีความสัมพันธ์อันดี อันดับที่ ห้า คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นได้โจมตีสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่หลังจากจบสงคราม สหรัฐได้มอบเงินทุน และช่วยสร้างระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่นขึ้นใหม่ และปัจจุบันเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่น อันดับที่ สี่ คือโปแลนด์ โปแลนด์เคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐในช่วงสงครามเย็น แต่หลังจากลัทธิคอมมิวนิสต์ล่มสลาย โปแลนด์ก็ได้เข้าร่วมนาโตกับสหรัฐ อันดับที่ สาม ก็คืออิตาลี อิตาลีต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่หลังสงคราม อิตาลีก็กลายเป็นประเทศเสรี และเป็นคู่ค้าคนสำคัญของสหรัฐ ถัดมาอันดับที่ สอง คือประเทศเยอรมนี เยอรมนีเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่หลังจบสงคราม สหรัฐได้มอบทุนให้เปล่า และการสนับสนุนด้านต่างๆ เพื่อสร้างเยอรมันขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นพันธมิตรและคู่ค้าคนสำคัญของสหรัฐ และอันดับที่ หนึ่ง ประเทศที่สหรัฐเคยรุกรานในช่วงสงครามเย็น และเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งสองประเทศได้มีการร่วมมือกันในด้านการค้าและการทหาร ประเทศนั้นก็คือเวียดนาม